ครูเลิศประสมทรัพย์ นักร้อง นักดนตรี นักแต่งเพลงคนดัง แห่งวงสุนทราภรณ์ที่มีความสามารถในการร้องเพลงได้หลายแนว แต่ที่โดดเด่นสุดก็คือการร้องเพลงในจังหวะตะลุงเทมโป จนท่านได้รับฉายาว่าราชาเพลงตะลุง ครูเลิศประสมทรัพย์มักจะร้องเพลงออกมาในแนวตลกและสนุกสนาน และมักจะร้องคู่กับศรีสุดารัชตะวันเป็นส่วนใหญ่ทำให้หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าทั้งสองเป็นสามีภรรยากัน แต่ความจริงไม่ใช่ เพลงที่ร้องคู่กันก็เช่นเพลง จุดใต้ตำตอ
พบพอดีนี่เธอจะไปแห่งไหนจะไปที่หนใดผมนี่ใครจะติดตามครับ
หนีไม่พ้น นกเขาไพร ไพรพิสดารเป็นต้น เพลงอมตะอย่างเช่นเพลงรำวงสาวบ้านแต้ และรำวงหนุ่มบ้านแต้ ที่โด่งดังและได้รับความนิยมมาจนถึงวันนี้ก็เป็นผลงานการร้องของครูเลิศประสมทรัพย์ร่วมกับศรีสุดารัชตะวันเช่นกัน นี่เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆ จากผลงานมากมายก่ายกองของครูเลิศประสมทรัพย์เท่านั้นนะครับ รวมๆแล้วครูเลิศได้สร้างความสุขผ่านเสียงเพลงให้มิตรรักแฟนเพลงไว้มากโข แต่น่าเศร้าเหลือเกินที่บั้นปลายชีวิตของท่านต้องประสบพบเจอโรคภัยจนต้องตัดขาครึ่งหนึ่งและช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ในที่สุดก็จากไปชั่วนิรันดร์ เลิศประสมทรัพย์เกิดเมื่อวันที่ 19 กรกฎาคม ปี 2466 ที่บ้านตรอกสาเก หลังโรงแรมรัตนโกสินทร์ หัวมุมสะพาน ผ่านพบลีลา กรุงเทพ เริ่มต้นเรียนหนังสือที่โรงเรียนบำรุงวิทยา ร่วมชั้นเรียนเดียวกันกับสุปานีพุกสมบุญ และสมพงษ์ทิพยกลิน อดีตนักร้องและนักดนตรี วงสุนทราภรณ์หลังจากนั้นได้ไปศึกษาต่อที่โรงเรียนช่างก่อสร้างอุเทนถวาย รุ่นเดียวกับเล็กอ่ำเที่ยงตรง และคำรณสัมบุญนานนท์เลิศประสมทรัพย์ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็ก ยุคนั้นงานวัดมักจะมีการประกวดร้องเพลง ในขณะที่เขาอายุได้ประมาณ 17-18 ปี หนุ่มเลิศถือได้ว่าเป็นนักล่ารางวัลตัวฉกาจชนิดที่วัดไหนมีประกวดเขาจะไม่พลาดที่จะร่วมประชันฝีมือด้วย โดยใช้นามแฝงในการประกวดร้องเพลงว่าหล่อลูกทุ่ง ซึ่งทุกเวทีที่เขาประกวดก็มักจะพบกับคำรณสัมบุญนานนท์ซึ่งตอนนั้นใช้ชื่อในการประกวดว่าคอสัมมรงค์เล็กอ่ำเที่ยงตรง ใช้ชื่อว่าลอสัมมรงค์ และณรงค์ ณวังน้อย ต่อกิ่งเพชร ทั้ง3คนมักจะสลับกันชนะรางวัล 1 2 3 อยู่เรื่อยๆ แต่เลิศประสมทรัพย์มักได้ลำดับที่1เสมอๆ ไม่ว่าจะเป็นที่วัดสระเกต วัดสามปลื้ม วัดประยูรวงศาวาส หรือแม้แต่วัดหัวลำโพง เพลงที่เลิศชอบใช้ร้องประกวดก็คือเพลงเทพบุตรในฝัน ซึ่งเพลงนี้จะมีเสียงโห่รับดนตรีด้วย และเลิศก็โห่ได้โดยเสียงไม่ขาดหายไปเลยทำให้ชนะใจผู้คนทุกเวทีเมื่อชนะบ่อยจัดกรรมการก็เลยขอร้องให้เขาเลิกประกวดและแต่งตั้งให้เป็นกรรมการตัดสินการประกวดแทน เลิศประสมทรัพย์เริ่มต้นการศึกษาด้านดนตรีจากครูล้วนควันธรรมก่อนที่จะเข้ามาเป็นนักร้องอยู่ในวงดนตรีสุนทราภรณ์ในปี 2483 จากการชักชวนของสมพงษ์ทิพยกลินเพื่อนสมัยเรียนที่กลายมาเป็นนักดนตรีและนักแต่งเพลงของวงสุนทราภรณ์ เลิศนับว่าเป็นนักร้องชายคนที่3ของวงต่อจากครูเอื้อสุนทรสนานและครูล้วนควันธรรมแต่อยู่ได้ไม่นานนักเขาก็ลาออกไปสมัครเป็นตำรวจรถถังอยู่ณวังปารุสกวันในช่วงนี้เองเลิศได้เริ่มต้นแต่งเพลงความหนาวที่ลพบุรีซึ่งได้แรงบันดาลใจจากความประทับใจที่เคยไปประจำการที่จังหวัดลพบุรี สิ่งที่เลิศประสมทรัพย์ได้จากการเข้าไปอยู่ในวงดนตรีสุนทราภรณ์ในระยะแรกนั้นก็คือการเป่าทรัมเป็ตและตีกลองซึ่งทำให้เลิศสามารถอ่านโน้ตสากลได้โดยมีสมพงษ์ทิพยกลินเป็นผู้สอนในราวๆปี 2497 เลิศได้สมัครเป็นทหารอาสาในสงครามเกาหลีที่ประเทศเกาหลีใต้โดยสังกัดอยู่ในหน่วยบำรุงความสุขก็คือฝ่ายดนตรีรุ่นเดียวกับครูธนิตผลประเสริฐและครูใหญ่นภายนรวมเวลาที่เป็นทหารอาสา 1 ปี 6 เดือนสำหรับทหารไทยคณะนี้ได้ออกเดินทางจากเมืองไทยโดยเรือฟูจิกามารูเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม ปี 2497 จากการไปราชการสงครามที่เกาหลีใต้ครั้งนี้เลิศได้นำทำนองเพลงเกาหลีและญี่ปุ่นมาแต่งเป็นเพลงริมฝั่งน้ำแผงม้าและสาวงามโตเกียวแสดงให้เห็นถึงความสามารถด้านการแต่งเพลงของเลิศหลังจากกลับจากเกาหลีใต้ในครั้งนี้แล้วเลิศก็ได้รับการบรรจุเข้าเป็นนักร้องในแผนกบันเทิงอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม ปี 2498 โดยครั้งนี้เลิศได้รับราชการอยู่ที่กรมประชาสัมพันธ์ตลอดมาจนกระทั่งเกษียณอายุราชการเมื่อวันที่ 30 กันยายน ปี 2527 นับเป็นเวลากว่า 30 ปีระหว่างที่เลิศรับราชการอยู่วงดนตรีกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้มีผลงานเพลงออกมาอย่างสม่ำเสมอทั้งการขับร้องและการแต่งเพลงโดยมักจะร้องเพลงออกมาในแนวสนุกสนานแนวตลกและร้องคู่กับศรีสุดารัชตะวันเป็นส่วนใหญ่ เลิศประสมทรัพย์พบรักกับหม่อมหลวงปราลีมาลากุลแต่ความรักของเลิศในครั้งแรกนั้นยังไม่สมหวังเนื่องจากทางฝ่ายบิดาของหม่อมหลวงปราลีไม่ยินยอมให้สมรสกับเลิศจนกระทั่งเวลาผ่านไป 16 ปีในวันที่ 25 สิงหาคม ปี 2515 ก็ได้มีพิธีมั่นที่บ้านราชเทวีของฝ่ายเจ้าสาว โดยมีครูเอื้อ คุณอาภรณ์สุนทรสนาน เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายชาย ไปสู่ขอกับคุณหญิงเทวาธิราช และได้มีการจัดฉลองมงคลสมรสเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน ปี 2515 ณ สโมสร กรมชลประทาน สามเสน ครูเลิศประสมทรัพย์และหม่อมหลวงปราลีประสมทรัพย์มีบุตรชายด้วยกันหนึ่งคน ชื่อวาทิตประสมทรัพย์ หลังเกษียณอายุราชการเมื่อวันที่ 30 กันยายน ปี 2527 ครูเลิศประสมทรัพย์ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านแบบเรียบง่าย แต่ช่วงบั้นปลายชีวิตของท่านในเวลาต่อมา ท่านได้ล้มป่วยด้วยโรคเบาหวาน หลายปีเข้าอาการของโรคก็เริ่มทวีความรุนแรงขึ้น จนกระทั่งเมื่อเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าก็พบว่าต้องถูกตัดขาข้างขวาออกครึ่งหนึ่งเพื่อรักษาส่วนอื่นไว้ อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นท่านก็ยังไปร่วมงานกุศลอยู่เสมอ โดยนั่งรถเข็นร้องเพลง การทำงานการกุศลอยู่ไม่ขาด ส่งผลให้อาการป่วยของท่านเกิดทรุดจนช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ใช้ชีวิตประจำวันลำบากทำให้หม่อมหลวงปราลีคู่ชีวิตต้องจ้างพยาบาลพิเศษมาคอยดูแล และครูเลิศประสมทรัพย์ก็ต้องเลิกร้องเพลงไปโดยปริยาย แม้จะเจ็บป่วยหนักแต่ครูเลิศก็ยังความจำดี ยังจดจำผู้ที่ไปเยี่ยมได้ทุกคน จนกระทั่งวันที่ 28 กันยายน ปี 2543 ครูเลิศประสมทรัพย์ก็ได้เสียชีวิตลงสิริอายุรวม 68 ปี ผลงานเพลงอื่นๆของท่านที่สร้างชื่อเสียงในวงดนตรีสุนทราภรณ์ก็เช่นเพลงเริงลีลาศข้างขึ้นเดือนหงาย ใครจะเมตตา บ้านของเรา พ่อค้าเรือเร่ ตะลุงมอนซ่อนผ้า ตะลุงแมลงแฝงดอกไม้ ตะลุงสุขใจ ตะลุงถ้ารักจริง เป็นต้น เลิศประสมทรัพย์ ชื่อนี้คืออีกหนึ่งตำนานสำคัญของวงการเพลงไทยครับ
พบพอดีนี่เธอจะไปแห่งไหนจะไปที่หนใด ผมนี่ใครจะติดตามครับ